สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Timelesslove Tarot Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป random นะคะ ว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องใครนะคะ ก็จะ มา ดูกันนะคะ ก็คาดหวังว่า ขอให้เป็นของทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ไม่ว่าคลิปจะออกมายังไง สถานการณ์ยังไงนะคะ ถ้ามันตรงมันก็เป็นของคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงก็คือไม่ใช่นะคะ โอเค เราก็มาดูเลยนะคะ ว่าพลังงานตรงหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม บางท่านนี่ดูทุกคลิปจริงๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะที่ บอกรักกันนะ เอาจริงๆแม่หมออ่านแม่หมอก็ยิ้มนะ ก็รู้สึกแบบน่ารักดีนะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับแม่หมอตัวเล็กๆ เป็นกำลังใจที่ดีนะคะ แค่คอมเมนต์ แค่เข้ามาดูเนี่ยก็ ดีแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นค่าครูแล้วกันหลายท่านนะคะ บอก อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่างที่แม่หมอเคยบอกแหละว่า การดูดวงส่วนตัวเนี่ยมันใช้พลังงานอยู่พอสมควรนะคะ ซึ่งหมอดูท่านอื่นอาจจะมีความเชี่ยวชาญนะ อาจจะไม่เป็นอะไรนะคะ แต่แม่หมอขอสารภาพเลยว่าเป็นนะคะ และค่อนข้างใช้พลังงานเยอะ ในแต่ละคนด้วยนะคะ โอเค เราก็มาดูกันเนาะ ว่าวันนี้จะเป็นของใคร ไพ่ใบแรกออกมาเลย เป็นครีอุสานะคะ เทพีเอเทนาและ โอเพียสหรือโอพิอุส มีความซับซ้อนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีความซับซ้อน ในหลายๆแง่มุมนะคะ แง่มุมแรกก็คือในเรื่องของคนในครอบครัวด้วยนะคะ มีอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ เป็นความสัมพันธ์ ที่ ใครคนหนึ่ง เหมือนมี ชีวิตเบื้องหลัง เบื้องลึกที่ไม่สามารถจะบอกใครได้นะ อาจจะเป็นบาดแผลในอดีตนั่นแหละ ที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่ ปกปิดตัวเอง มีความลับ คือเหมือนกับคนที่ถ้าเรารู้จัก ใครสักคนหนึ่งเนี่ย บางครั้งเหมือนเราจะรู้จักเขา เข้าถึงง่ายนะคะ แต่บางครั้งเราจะรู้สึกว่าคนคนนี้ เหมือนเราเข้าไม่ถึงเขาเลย เหมือนเป็นคนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในความซับซ้อน ทั้งความรู้สึกและในแง่ของความสัมพันธ์ แน่นอนค่ะ ว่าในความสัมพันธ์นี้มันต้องการการปกป้องนะคะ ปกป้องในที่นี้ Protector มันมีพลังงานของการปกป้องตัวเองนะคะ เทพีเอเทนา จะเป็นพลังงานของคนที่รู้สึกอยากจะดูแลปกป้องคนอื่นนะคะ ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะรักตัวเองได้ด้วยนะคะ มีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่ง แต่ว่าค่อนข้างจะตกม้าตาย ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เพราะอะไร เพราะว่า เป็นคนที่ค่อนข้าง เปราะบางนะคะ มีอารมณ์ศิลปินอย่างเงี้ย พอมีพลังงานของ Opius เนี่ย มันเป็นพลังงานของ เขาเรียกว่า มันเป็นโศกนาฏกรรมความรัก คือมันจะมี ความรักที่เกิดเหตุการณ์ ที่รู้เท่าไม่ถึงการบางอย่างในความสัมพันธ์เนี่ยที่ทำให้ต้องมีการเสียใจ ระหว่างกันนะคะ แต่ไพ่ไม่ได้บอกเลยว่ายังอยู่ใน สถานะไหน นะคะ เลิกกันไปหรือยัง หรือยังรักกันอยู่ หรือแม้กระทั่ง อยู่ในช่วงที่กำลังเจอเรื่องราวแย่ๆนะคะ แต่มันจะเป็นอย่างเงี้ยในเรื่องราวของความรัก ในเรื่องราวของพลังงานที่เจอนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย ญาติพี่น้อง ความรักที่ซับซ้อนนะคะ ความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ในพลังงานไพ่ใบนี้ เป็นความรักที่ รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ เป็นความรักที่มันต้องเจอการพลัดพรากนะคะ ในไพ่ใบนี้ เทพีเอเทนาเป็นเทพีที่ ถ้า ให้แม่หมอบอกว่ามันเป็นเทพีที่มีพลังงานของการรักษาพรหมจรรย์ เป็นพลังงานของคนโสด เป็นพลังงานของการที่ปกป้องตัวเองที่บอกไปนะคะ จะประมาณนี้เลย แล้วยังไงอีก ขอสักใบแล้วกันนะคะ Escapist ตอนแรกที่บอกว่าไม่รู้ว่าอยู่ในสถานะไหนใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าอยู่ในสถานะที่ต้อง healing ตัวเอง <laughs> นะคะ ไม่รู้สิ มีการบาดเจ็บ กันมานะคะ มันเป็นการทำร้ายกันโดยไม่ตั้งใจหรอก เป็นความประมาท นั่นแหละ นะคะ แต่น่าจะอยู่ในช่วง healing กัน มันเป็นความเสียใจที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ มาดูสิ แล้วยังไง Empress King of Pentacles อุ้ย Four of Pentacles Page of Cups Ten of Swords เชื่อไหมคะว่า มันเป็นพลังงาน คือ เป็นไพ่ดีนะคะ เป็นไพ่ดี ไพ่ดี แต่พอมา3ใบนี้ แม่หมอมีความรู้สึกว่า มันเหมือน มันเป็นพลังงานของการที่อยากจะไขว่คว้าอย่างมีความหวัง อยากขอโอกาสในความสัมพันธ์นะคะ แต่มันหลุดลอยไป มันหลุดลอยไป มันมีคนพยายามจะไขว่คว้าขอโอกาส นะคะ ถึงไพ่ใบนี้จะดี แต่มันมีความรู้สึกว่า เป็น The Empress ที่ไม่ได้สนใจไม่ได้แยแส แล้วนะคะ สองใบนี้เป็นพลังงานของคนเดียวกัน นะคะ ตอนแรกคิดว่าเป็นพลังงานของคนสองคน ใช่ไหมคะ มีบางคนแหละ แม่หมอมีความรู้สึกว่าถ้าคุณกำลัง ฝึกอ่านไพ่อยู่คุณจะมีความรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็น น่าจะเป็นพลังงานของคนหนึ่งคนหนึ่ง แต่ในความรู้สึกของแม่หมอตอนนี้คือเป็นพลังงานของคน เดียวกันนะคะ มีความเลิศเชิดเป็น The Empress ในขณะเดียวกันก็มีความมั่นคงแบบ King of Pentacles นะคะ มันมีบางอย่างที่ แต่เนี้ยเป็นพลังงานอีกของคนคนหนึ่ง ที่เขามีความรู้สึกว่า เขาต้องการ เนี่ยค่ะ ไขว่คว้า เหรียญที่มันเหลืออยู่เนี่ยนะคะ แต่มันหนักหนาสาหัสสำหรับเขานะเขาต้องการโอกาสเขาต้องการหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์เนี่ย แต่บางอย่างมันเหมือนมันสายเกินไปอะเนี่ยค่ะ มันหลุดมือเขาไปแล้วนะคะ Six of Cups เป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ Five of Swords โอ้ มันเหมือนเป็นบทลงโทษที่เขาได้รับในตอนนี้นะคะ คนคนนี้เหมือนกำลังจะหาทางอะไรสักอย่าง นี่ค่ะ เขากำลังหาทาง ทำทุกวิถีทาง เลยด้วยนะคะเพื่อที่อยากจะ ย้อนกลับไป เหมือนวันวานนะคะ เหมือนเขาอยากจะปลดปล่อยตัวเองจากบางอย่างนะคะ Queen of Cups ก็โหยหาใครคนหนึ่งที่เคยดีกับเขามากๆคนที่เคยเยียวยาในวันที่เขาบาดเจ็บมา เนี่ยเขากำลังหาทางจริงๆด้วย เขามีความรู้สึกว่ามันกำลังหลุดลอย ไปจากเขาความรักครั้งนี้นะคะ จริงด้วย เรามาดูความรู้สึกของคู่กรณีคุณดีกว่าเนาะว่าใช่เขาไหม King of Swords มันเป็นพลังงานของคน เหมือนคนที่พยายามหาลู่ทาง The Sun Five of Cups คนคนนี้เสียดาย เวลาที่ผ่านมามากๆนะคะ เสียดายเวลาที่เขาเคยมีความสุข The Emperor เห็นไหม เขากำลังคิดอะ มัน เขาเรียกว่ามันเป็น เหมือนคนคนหนึ่งพยายาม เขาเรียกว่าหาทุกวิถีทางกำลังวางแผนอยู่ในหัว ว่าจะทำยังไงดี ทำยังไงดีอยู่ตอนนี้นะคะ จริงๆนะคะ เนี่ย กำลังวางแผนกำลังคิดมีทั้ง King of Swords และ The Emperor ในไพ่ใบนี้ด้วย คู่กันเห็นไหมคะ ในขณะ The Empress นี่คือเชิดหน้าไปแล้ว แต่เขาอยู่ในโมเมนต์ที่กำลัง หาหนทางอยู่นะคะ Hangman ใช่ คือ Hangman เนี่ยเป็นการคิดแบบ คิดจริงๆนะคะ คิดวิเคราะห์หาทางออก คือรู้เห็นทุกอย่าง ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะคะ พยายามหากลยุทธ์กลวิธีในการแก้ไข สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ The Sun นี่มันเป็นไพ่ดีนะคะ แต่ว่ามันตามมาด้วยสิ่งเนี้ย มันเป็นความเสียดายความสุขนะคะ เนี่ยเพราะเสียดายก็เลยต้องคิด ต้องวางแผนเนี่ยค่ะ คิดหนักมากนะคะ วางแผนหนักมากคนเนี้ย เหมือนหาลู่ทางหากลยุทธ์นะคะ ดี ได้อยู่ คือเขาวางแผนเขาคิด หนักมากอยู่พอสมควรนะคะอ่ะเรามาดูฝั่งคุณดีกว่าว่าคุณล่ะคิดยังไง Ace of Wands Two of Pentacles เอาจริงๆคุณก็มี อารมณ์ กำลังรอคอยข้อความรอคอย การตอบสนองอะไรบางอย่างจากเขาอยู่ใช่ไหมคะ นะคะคุณเองก็ละลาละลังนะคะยังไงดียังไงดีอะไรอย่างเงี้ย โห คือชิวๆนะคะแต่เจ็บ คือสภาพคุณตอนนี้เหมือนไม่อะไรอะนะ ไม่รู้สึกอะไร แต่เจ็บอยู่ เพราะอะไรไหมคะ คือมันคงชินอะคือผ่าน10ดาบมาแล้ว มันไม่มีอะไรจะมากไปกว่านี้นะคะ ใช่ไหมคะ King of Wands ทำงานไป งานเท่านั้นที่สำคัญกับชีวิตฉัน <laughs> Six of Swords คุณนี่ไม่กลัวอะไรแล้วนะคะ จริงๆ เหมือนแบบมาเถอะ อะไรจะมาก็มาเถอะ ไม่กลัวแล้วนะคะ เหมือนชินกับปีศาจ ชินกับความทุกข์ ชินกับความเสียใจนะคะ แต่คุณก็ไปข้างหน้านะคะ ถึงแม้คุณรู้ว่า มันจะมีบางอย่างที่ตามหลอกหลอนคุณอยู่ก็ตามในไพ่ใบนี้นะคะ มันไม่ง่ายที่จะลืม แต่คุณก็ไม่คิดที่จะหยุด หรือรอนะคะ นี่เห็นไหมคะ Ten of Swords นอนอ่านหนังสือสบายๆ แต่จริงๆก็มีแป๊บๆบ้างแหละ คือมันผ่านช่วงเวลาที่เจ็บมาแล้วไง เนี่ย10ดาบฉันก็ผ่านมาแล้วนะคะ แต่ถามว่าคุณยังรอเขาอยู่ไหม มันมีโมเมนต์ของ แอบหวังนิดๆนะคะ อ่ะ เขาแบบถ้าส่งข้อความมาก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ โอเค เรามาดูความรู้สึกของเขาบ้างดีกว่านะคะ หน้าไพ่ก็ชัดมากนะคะ Nine of Wands Six of Pentacles เนี่ยค่ะ เขาอยากเป็นแบบภาพนี้นะคะ เขาอยาก หลุดพ้นจากพันธนาการทั้งหลายทั้งปวงนะคะ เนี่ยค่ะ เขาอยากทะลุกำแพง ความรู้สึกของคุณนะคะ ตอนนี้ อยากจะหยิบยื่นโอกาส อยากขอโอกาส เนี่ย ความรู้สึก 3ใบก็พอละนะคะ โอเค เราก็มาดูนะคะ แล้วแนวโน้ม ความสัมพันธ์เร็วๆนี้จะเป็นยังไง Nine of Cups เดี๋ยวก่อน จะท้องเหรอคะ King of Cups Page of Pentacles ยังไม่กล้าเท่าไหร่นะคะ มีความห่วงนะคะ ที่แม่หมอบอกว่าจะท้องเหรอคะ นี่คือ อารมณ์ของคนท้องมันคืออารมณ์การห่วงกังวลนะคะ เป็นห่วงเป็นใย เห็นน้องหมาตัวนี้ไหมคะ คือมันมีความรักที่ค่อนข้างซื่อสัตย์นั่นนะคะ เฝ้าคอย ห่วงหา กังวล นะคะ ยิ่ง King of Cup เนี่ยเป็น King ที่มีความน้อยอกน้อยใจ แต่แสดงออกความรักนี่ ก็พอๆกับ King ทั้งหมดนั่นนะคะ ก็จะมีอีโก้สูง แต่ก็คือมีความรักที่โรแมนติกอยู่บ้างนะคะ คือมีความรักเต็มเปี่ยมนั่นแหละ แต่การแสดงออกก็ยังไม่กล้านะคะ ยังมีความเป็นเด็กอยู่ แล้วยังไง Knight of Swords ยังกลัวๆอยู่นะคะ ยังทะเลาะกับตัวเองอยู่ คนคนนี้นะ Queen of Swords เขากลัวคุณ เพราะว่าคุณตอนเนี้ย คุณอยู่ในอาการที่ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ไม่สนใจใยดีเขา แน่ๆนะคะ จริงนะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้เขาก็เลยทะเลาะกับตัวเอง เหมือนเขากลัวคุณอะ กลัวความเป็นคุณในขณะนี้ นะคะ โอ้ แล้วยังไงต่อ คือจะไม่ไปหน้ามาหลังใช่ไหม คนนี้คิดเก่งนะคะ คิดเก่งจริง เนี่ย เฝ้ามอง <laughs> ขอโทษนะคะ คือเหมือนเฝ้ามองหาลู่ทางอะ อาการเขาเป็นอย่างเงี้ย ก็คงยังต้องหาต่อไปแหละ ดูทรงแล้วนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นสถานการณ์เร็วๆนี้ไงนะคะ เร็วๆนี้ก็คงจะอยู่ในโมเมนต์นี้แหละ ก็ยังคงต้องคิดอยู่ คิดวางแผนดูลาดเลานะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ก็น่ารักดีนะคะ ไม่เครียดดี เหมือนคนที่แบบ กำลังอ่านหนังสือทำข้อสอบ เหมือนคนวางแผนการรบอะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย แบบพยายาม ดูท่าทีของคุณอะไรเงี้ย คุณ จะส่งซิกส่งสัญญาณอะไรให้เขาไหมนะคะ กลัวๆอยู่นะคะ ไม่กล้า ไม่รู้เพราะอะไร ทำไมถึงมีความรู้สึกแบบ หวาดหวั่นในรังสีของคุณ อ่ะ อีก3ใบไพ่อยากบอกอะไร Three of Pentacles Ace of Pentacles Ten of Wands ก็คงต้องทำงานไปนะคะ การที่คุณใส่ใจเรื่องงาน การที่คุณใส่ใจเรื่องความมั่นคง หรือภาระหน้าที่ที่คุณต้องแบกรับไว้เนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญลำดับหนึ่งในชีวิตคุณ ซึ่งมันดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณจะมุ่งหน้าไปทางนี้นะคะ เนาะ มาถูกทางแล้วแหละ เนี่ยค่ะ ได้สำหรับเป็น Chariot เดินหน้าต่อไปนะคะ ในสิ่งที่คุณคิด เพราะสิ่งที่คุณคิดคุณทำมันถูกต้องที่สุดละ เพราะมันผ่านกระบวนการมาหลายๆอย่างละ ที่คุณคิดวิเคราะห์มาอย่างดีนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกอย่างนั้น รังสีของคุณมันค่อนข้างนิ่งแล้ว ตอนนี้นะคะ ค่อนข้างแบบ พร้อมที่จะตัดคนที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตเนาะ จะทรงๆนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ